ดาวมยุรีขนลุกน้องสาวมีซิกเซนอธิษฐานจิตสื่อสารราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่ง ได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนหวานจำเนื้อร้องได้แม่นทั้งที่ไม่รู้หนังสือ และเป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลังต้องบอกว่าล่าสุดดาวมยุรีขนลุกน้องสาวมีซิกเซนอธิษฐานจิตสื่อสารราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์อยากใส่ชุดใหม่โดยงานนี้ดาวมยุรีได้เปิดใจกับทีมข่าวว่า น้องสาวที่อยู่ออสเตรเลียเมื่อหลายปีก่อนเคยพาน้องไปไหว้พี่พึ่งที่วัดทับกระดาน เขาบอกว่าเขาอยากจะทำชุดให้พี่พึ่งแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาชุดแบบไหน น้องเป็นคนมีจิตสัมผัสด้านนี้ด้วยและเมื่อช่วงเดือนมีนาคมน้องเขามาจะมาไหว้พี่พึ่ง แล้วก็มายืนอธิษฐานจิตน้องใส่ชุดลายดอกสีชมพูมาคล้ายชุดที่นำมาให้พี่พึ่งน้องบอกว่า พี่พึ่งอยากใส่ชุดคล้ายๆกับหนูแบบนี้ก็เลยสั่งตัดชุดนี้ตัดกับพี่โกดนัยห้องเสื้อมัมดีไซน์ ใช้เวลาทำไม่ถึงเดือนมีหมวกมีถุงมือเลยได้ชุดออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดหลังตัดเย็บเสร็จสวยมากออกสไตล์อังกฤษ ท่ามกลางเสียงชมจากในโซเชียลว่าชุดนี้เหมาะกับแม่พึ่งมากจริงๆ